เรื่องราวของสองชายหนุ่มยูทูบเบอร์ดาร์กกับเชเตอร์ที่ได้รับอีเมลปริศนาจากผู้หญิงที่มีชื่อว่าโอลิเวียว่าเธอกำลังถูกตามโดย stalker คนหนึ่งที่เป็นหญิงสาวชราหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปพยายามสืบเรื่องนี้จนได้เจอกับตัวประหลาดและหญิงชราคนนั้นพวกเขาถูกตัวประหลาดนั้นทำร้ายเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยคลิปของยูทูบเบอร์ชื่อดังของชายหนุ่มสองคนที่เคยมีชื่อเสียงจากการทำคลิป Dark Web เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมคลิปนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทาง YouTube หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าดาร์กซึ่งตัวของดาร์กนั้นเขาได้เล่าให้ฟังว่าเขาได้รับอีเมลฉบับหนึ่งจากหญิงสาวที่มีชื่อว่าโอลิเวียซึ่งรูปที่เธอนั้นส่งมาเธอเป็นผู้หญิงรูปร่างสุดเซ็กซี่และเธอคิดว่ามี stalker คอยวนเวียนอยู่รอบๆบ้านของเธอโอลิเวียเธอรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยและตอนนี้เธออยู่บ้านคนเดียวด้วยเพราะว่าเพื่อนร่วมห้องของเธอทุกคนนั้นได้หายตัวไปจนหมดและเธอยังบอกอีกว่าเธอมองไปข้างนอกบ้านในตอนกลางคืนเธอมักจะเห็นหญิงชราที่ดูน่ากลัวอยู่ในป่าที่คอยมองเข้ามาในบ้านของเธอและชอบเข้ามาขอเข้ามาในบ้านของเธอบ่อยๆเธอจึงส่งคลิปวิดีโอที่เธอนั้นอัดไว้มาให้กับดาร์กได้ดูซึ่งคลิปวิดีโอนั้นเป็นคลิปที่โอลิเวียถ่ายตอนที่เธอนั้นเปิดประตูออกไปข้างนอกบ้านและสาดกล้องเข้าไปในป่ารอบๆบ้านของเธอซึ่งขณะนั้นเองเธอก็ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดขาวยืนอยู่ตรงหลังต้นไม้หลังจากนั้นเธอก็เดินออกมาจากหลังต้นไม้แบบท่าทางแปลกๆและค่อยๆวิ่งเข้ามาหาเธอพยายามจะเข้ามาในบ้านแต่โอลิเวียนั้นปิดประตูเอาไว้ได้ก่อนดาร์กจึงบอกต่อไปว่าคืนนี้เขาจะขับรถไปที่บ้านของโอลิเวียและพยายามจะสืบว่าใครกำลังสะกดรอยตามเธอกันแน่เรื่องราวตัดมาที่เชสเตอร์เพื่อนสนิทของดาร์กซึ่งเขานั้นแต่งตัวใส่หูแมวและใส่ถุงมือแมวออกมาด้านนอกซึ่งก็เป็นการแต่งตัวที่แบ๊วมากๆเมื่อเขาออกมาเจอกับผู้คนก็มีคนนั้นล้อเขาว่าเขานั้นแต่งตัวตลกมากๆจนทำให้เชสเตอร์นั้นไม่มั่นใจเขาจึงเดินกลับเข้าไปในบ้านและเขาก็ได้เจอกับดาร์กที่แอบมากระซิบบอกกับเชสเตอร์ว่าตอนนี้เขานั้นได้เปิดขายเสื้อผ้าคอลเลคชันเท่ๆให้เชสเตอร์ได้สามารถเข้าไปช็อปและเอาเสื้อผ้าเท่ๆมาใส่ได้จะได้ไม่ต้องถูกล้อหลังจากที่เชสเตอร์นั้นได้ชุดใหม่ๆมาเขาก็ใส่ออกมาแบบเท่ๆแล้วก็ออกมาให้สาวๆที่ล้อเขาในตอนแรกเห็นจนพวกเธอนั้นถึงกับอึ้งไปเลยและเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่เชสเตอร์และก็ดาร์กกำลังขับรถไปที่บ้านของโอลิเวียในเวลาสามทุ่มเก้านาทีดาร์กจึงบอกกับเชสเตอร์ไปว่าตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่บ้านของโอลิเวียและเขาก็ถามกับเชสเตอร์ไปว่าเชสเตอร์นั้นรู้สึกยังไง เชสเตอร์จึงบอกไปว่าวิดีโอที่โอลิเวียส่งมาให้มันก็ดูน่าขนลุกดีแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมพวกเราต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องพวกนี้กับเรื่อง stalker ผู้หญิงคนนั้นด้วยดาร์กจะบอกไปว่าโอลิเวียเขาบอกว่าเธอนั้นอยู่บ้านคนเดียวและเธอก็รู้สึกกลัวแต่ไม่รู้ว่าเธอกลัวขนาดไหนดาร์กเขาแค่อยากไปช่วยโอลิเวียและดาร์กก็บอกกับเชสเตอร์ไปว่าเขารู้ว่าเชสเตอร์ก็สนใจโอลิเวียเหมือนกันเชสเตอร์จึงบอกไปว่าใช่ถ้าหมายถึงรูปถ่ายที่เธอนั้นส่งมาเธอเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดมากแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าได้เจอตัวจริงจะเป็นยังไงหลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถตรงไปยังบ้านของโอลิเวียซึ่งตลอดทางมันก็เป็นทางเปลี่ยวๆที่เต็มไปด้วยหิมะและพวกเขาก็ขับรถมาจนถึงบ้านของโอลิเวียเชสเตอร์จึงเริ่มเอากล้องที่เขานั้นเตรียมมาถ่ายออกไปที่ด้านนอกหลังจากนั้นดาร์กก็เดินนำหน้าไปและเดินลุยหิมะไปยันหน้าบ้านของโอลิเวียซึ่งขณะนั้นเองเชสเตอร์เขาก็ได้หันกล้องเข้าไปในป่าและได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเชสเตอร์เขาหยุดนิ่งด้วยความหวาดกลัวดาร์กซึ่งหันมาถามกับเชสเตอร์ไปว่าเป็นอะไรเชสเตอร์จึงชี้ให้กับดาร์กได้ดูแต่ดาร์กนั้นก็ไม่สนใจเขาสนใจแค่โอลิเวียที่อยู่ในบ้านเท่านั้นหลังจากนั้นดาร์กก็เดินไปยังหน้าบ้านของโอลิเวียแล้วก็เข้าไปเคาะประตูซึ่งก็รอสักพักหนึ่งกว่าประตูจะถูกเปิดออกแต่คนที่เปิดประตูออกมากลับไม่ใช่โอลิเวียหญิงสาวที่เขาได้เห็นในรูปดาร์กจึงถามกับชายหนุ่มคนนั้นไปว่าเขามาหาโอลิเวียชายหนุ่มคนนี้กลับตอบว่าเขานี่แหละคือโอลิเวียซึ่งก็ทำให้ทั้งดาร์กและเชสเตอร์นั้นถึงกับงงไปเลยชายหนุ่มคนนี้เขาได้บอกกับดาร์กว่าเขาเพียงแค่หลอกให้ดาร์กแล้วก็เชสเตอร์มาที่นี่เท่านั้นดาร์กจึงบอกไปว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเราขับรถมาที่นี่เพื่อหาโอลิเวียเธออยู่ที่นี่หรือเปล่าชายหนุ่มจึงบอกไปว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ทั้งนั้นเขานี่แหละคือโอลิเวียเขานั้นหลอกให้ทั้งสองคนมาที่นี่ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นถึงกับงงยิ่งกว่าเดิมว่ามันเกิดเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นหรือเปล่าในขณะที่ทั้งสองคนกำลังงงอยู่นั้นชายหนุ่มคนนี้ก็บอกให้ทั้งสองคนนั้นตั้งใจฟังเขาดีๆและบอกว่าเขากำลังคิดว่าเขากำลังถูกหญิงสาวชราคนหนึ่งที่ลักษณะท่าทางแปลกๆสะกดรอยตามเขาอยู่เขาต้องการให้ทั้งดาร์กแล้วก็เชสเตอร์มาช่วยเขาและเขาก็เรียกให้ทั้งสองคนนั้นเข้ามาในบ้านซึ่งท่าทางของชายคนนี้เป็นคนที่พูดจาโผงผางและพูดจาไม่ค่อยดีกับดาร์กและเชสเตอร์สักเท่าไหร่หลังจากนั้นชายคนนี้ก็นำทั้งดาร์กและเชสเตอร์เข้ามาในบ้านแล้วก็มานั่งพูดคุยกันบนโต๊ะอาหารซึ่งณขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าๆดาร์กจึงถามกับชายหนุ่มคนนี้ไปว่าทำไมต้องโกหกเขาด้วยแต่ชายหนุ่มคนนี้กลับไม่ตอบเขาจึงถามกับชายหนุ่มคนนี้ไปว่าถ้าคุณไม่ใช่โอลิเวียแล้วคุณคือใครเขาจึงบอกว่าเขานั้นชื่อชาร์ดดาร์กจึงถามกับชาร์ดไปอีกว่างั้นช่วยบอกหน่อยว่าทำไมคุณต้องการให้เรามาหาและทำไมต้องหลอกให้เราเข้ามาที่นี่ด้วยชาร์จึงเล่าให้ฟังว่าเขานั้นดูคลิปวิดีโอของทั้งสองคนแต่ทุกที่ที่ทั้งสองคนนั้นไปหา มีแต่บ้านผู้หญิง ซึ่งก็ทำให้เชสเตอร์นั้นถึงกับงง ว่าทำไมชาร์ตถึงพูดแบบนั้นกันแน่ หมายความว่าอะไรกัน ชาร์ตจึงบอกต่อไปว่าเขาต้องการขอความช่วยเหลือจากทั้งสองคนจริงๆ เพราะว่ามันมีหญิงสาวชราคนหนึ่งที่ลักษณะท่าทางแปลกๆ สะกดรอยตามเขาอยู่ และเขาก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวด้วย ดาร์จึงบอกกับชาร์ตไปว่าการที่คุณโกหกเราแบบนี้ คุณคาดหวังอะไรกับเรากันแน่ ให้คุยกันอย่างเปิดอกจะดีกว่า เพราะดูเหมือนว่าดาร์กเขาจะไม่เชื่อในสิ่งที่ชาร์ตนั้นพูด เขาจึงถามซ้ำไปอีกว่าคุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นมีจริงๆหรือเปล่า หรือกำลังล้อเล่นอยู่ ชาร์ตจึงแกล้งประชดไปว่าเขาเพียงแค่ล้อเล่นเท่านั้น แล้วเขาก็ถามกลับไปว่าผู้คนไม่ชอบเรื่องตลกหรอ ซึ่งเมื่อชาร์ตนั้นพูดแบบนั้น จึงทำให้ดาร์ไม่ค่อยพอใจ แล้วก็บอกว่าถ้าคุณไม่ให้เกียรติเราแบบนี้ งั้นพวกเราจะกลับแต่ตัวของชาร์ตก็บอกให้ใจเย็นๆก่อน แล้วก็ให้นั่งลงก่อน แล้วเขาก็บอกกับดาไปว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ แล้วก็เล่าให้ฟังอีกว่าผู้หญิงคนนี้สะกดรอยตามเขามาสักพักแล้ว เธอต้องการจะเข้ามาในบ้านของเขา และก็พยายามจะเข้ามาตลอดเวลา ดาจึงถามไปว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นแบบไหน ชาจึงเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นท่าทางลักษณะแปลกๆ และใบหน้าของเธอเหมือนเกิดอะไรกับเธอ เธออาจจะประสบอุบัติเหตุมา หรือไม่ เธอก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงบ้าๆคนหนึ่งที่พยายามจะบุกเข้ามาในบ้านของคนอื่น ดาร์กจึงบอกว่างั้นถ้าคุณต้องการให้เราช่วยจริงๆ เขาต้องขอติดกล้องจำนวนมากในบ้านหลังนี้ ซึ่งตัวของชาร์ตก็ไม่มีปัญหา หลังจากนั้นดาร์กเขาจึงพาเชสเตอร์เข้าไปติดกล้องตามมุมต่างๆของบ้าน ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ในบ้าน เชสเตอร์จึงถามกับดาร์กไปว่าเราควรอยู่ในบ้านหลังนี้กับชายคนนี้จริงๆหรอ แต่ดาร์กก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เชสเตอร์จึงบอกว่าเขารู้สึกแปลกๆ ทั้งผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างนอกนั่น และผู้ชายคนนี้ก็พูดจาไม่ค่อยดีกับพวกเขา แถมยังโกหกแล้วก็น่ารำคาญอีกด้วย และถ้าเกิดเรื่องที่เขาบอกนั้นเป็นเรื่องจริง มีผู้หญิงคนหนึ่งสะกดรอยตามเขาจริงๆ มันอาจเกิดอันตรายกับพวกเราก็เป็นได้ ดาร์กจึงบอกไปว่างั้นเราต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม ไม่งั้นผู้ชายคนนี้อาจจะตกอยู่ในอันตราย ซึ่งขณะนั้นเองชาร์ตเขาก็เดินผ่านเข้ามา และเขาก็ชกไปที่ไหล่ของดาร์ก แล้วเขาก็เดินเข้าห้องนอนเขาไป เหมือนเป็นการหยอกเล่นเท่านั้น แต่มันค่อนข้างจะรุนแรง เชสเตอร์จึงถามกับดาร์กไปว่าดาร์กเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ดาร์กก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปตามห้อง ซึ่งเชสเตอร์เขาก็แยกไปอีกห้องหนึ่ง และเขาต้องการจะสำรวจอะไรบางอย่าง เขาจึงเดินถือกล้องไปตรงหน้าต่าง แล้วก็ลูดม่านขึ้น จนสาดกล้องออกไปข้างนอก และได้เห็นกับหญิงสาวชุดขาวคนเดิมที่มาปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาก็ตะโกนออกไปว่า คุณต้องการอะไร คุณต้องการให้เราช่วยอะไรหรือเปล่า ขณะนั้นเองมีมือยาวสีดำๆโผล่มาจากทางหลังต้นไม้ มาโอบตัวของเธอไว้ แล้วก็ดึงตัวของเธอเข้าไปในป่า เสียงของเธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเชสเตอร์จึงรีบวิ่งไปหาดาร์กที่ห้อง และเขาก็เล่าให้กับดาร์กได้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในป่านั่น มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นหญิงสาวคนเดิม และเธอก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงตัวของเธอเข้าไปในป่า ดาร์กจึงถามไปว่าหมายถึงผู้หญิงที่ชื่อโอลิเวียหรือเปล่าแต่ผู้หญิงที่ชื่อโอลิเวียนั้นไม่มีอยู่จริงนะดาร์กจึงบอกว่าไม่ต้องไปสนใจและให้โฟกัสเฉพาะเรื่องที่อยู่ในบ้านนี้เท่านั้นทั้งสองคนจึงคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะต้องเข้าไปตั้งกล้องในห้องนอนของชาร์ตซึ่งขณะที่ดาร์กเดินไปที่หน้าห้องของชาร์ตเขาจึงเคาะประตูแต่ชาร์ตนั้นกลับตะโกนออกมาบอกว่าออกไปให้หมดซึ่งดาร์กนั้นก็ถึงกับงงและถามกับชาร์ตว่าชาร์ตนั้นพูดว่าอะไรแต่ชาร์ตนั้นก็บอกว่าเขาเพียงแค่ล้อเล่นและก็เดินออกมาเปิดประตูให้กับทั้งสองคนนั้นได้เข้าไปข้างในดาร์กจะเอากล้องไปตั้งไว้ในห้องของชาร์ตซึ่งดาร์กก็พยายามอธิบายว่าเราต้องตั้งกล้องไว้ทั่วบ้านของคุณและเราจะดูวิดีโอนี้ในตอนเช้าและเราจะได้รู้ว่าหญิงชราคนนั้นกลับมาที่บ้านหลังนี้ไหมซึ่งตัวของชาร์ตเขาก็บอกว่าพนันได้เลยว่าพวกคุณน่ะไม่อยากดูวิดีโอพวกนี้ในห้องของเขาหรอกเพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรทุเรศทุเรศดาร์กก็พยายามอธิบายว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องจริงจังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแบบที่ตัวของชาร์ตนั้นกำลังพูดถึงอยู่และก็ดูว่าชาร์ตนั้นไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่ดาร์กนั้นทำไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ทำไปขณะนั้นเองโทรศัพท์ของชาร์ตก็ดังขึ้นและเขาก็รับโทรศัพท์และคุยไปหัวเราะไปโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยซึ่งก็ทำให้ดาร์กนั้นไม่พอใจและรีบเดินออกมาจากห้องเขานั้นคุยกับเชสเตอร์และบอกกับเชสเตอร์ไปว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ทำอะไรสักอย่างแถมยังไม่ให้เกียรติพวกเราดูหมิ่นพวกเราและไม่จริงจังกับเรื่องนี้เลยมองว่ามันเป็นเรื่องตลกซึ่งขณะนั้นเองกล้องที่ถูกตั้งไว้ในห้องของชาร์ตก็ได้ถ่ายเหตุการณ์ประหลาดที่กำลังเกิดขึ้นว่ามือดำที่อยู่ในป่าที่เชสเตอร์ได้เห็นในตอนแรกจู่ๆก็ทะลุกระจกห้องของชาร์ตเข้ามาแล้วก็พุ่งเข้าไปทำร้ายชาร์ตชาร์ตนั้นร้องตะโกนเสียงดังแต่ดาร์กที่อยู่ด้านนอกก็คิดว่าชาร์ตนั้นยังล้อเล่นเหมือนเดิมและคิดว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่เรื่องแกล้งกันดาร์กจึงเปิดประตูเข้าไปในห้องของชาร์ตแล้วก็บอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่แต่สิ่งที่ดาร์กได้เห็นคือร่างของชาร์ตที่มาห้อยอยู่บนราวตากผ้าและเท้าของเขาก็ไม่ได้แตะพื้นอะไรเลยแต่ตัวของดาร์กก็ยังคงคิดว่าชาร์กยังคงแกล้งพวกเขาอยู่เหมือนเดิมดาร์กจะบอกกับชาร์กไปว่าถ้าคุณยังไม่ให้เกียรติเราแบบนี้ไม่ให้เกียรติเชสเตอร์และไม่พูดกันตรงๆคุณก็อยู่เงียบๆอย่าส่งเสียงรบกวนพวกเราอีกและดาร์กก็บอกเชสเตอร์ให้กลับห้องด้วยอารมณ์แบบหัวเสียหลังจากนั้นเชสเตอร์ก็กลับไปในห้องห้องนั้นที่เขาได้เห็นหญิงชราในเวลาประมาณห้าทุ่มซึ่งเชสเตอร์ก็เปิดม่านเหมือนเดิมแล้วก็สาดกล้องออกไปด้านนอกแต่เขากลับไม่เห็นหญิงชราคนนั้นแต่จู่ๆเธอกลับมาโผล่ที่ขอบหน้าต่างจึงทำให้ตัวของเชสเตอร์นั้นตกใจเป็นอย่างมากเธอพยายามขอร้องให้เชสเตอร์นั้นเปิดประตูให้เธอนั้นเข้าไปด้านในแต่เมื่อเชสเตอร์นั้นไม่ทำตามที่เธอบอกเธอพยายามเอาเล็บยาวๆของเธอนั้นตะกุยมาที่กระจกซึ่งทั้งใบหน้าและก็มือของเธอนั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆพอเล็บของเธอนั้นแหลมคมก็เป็นใบหน้าเหมือนคนใส่หน้ากากเชสเตอร์จึงรีบวิ่งไปหาดาร์กที่ห้องและก็เล่าเรื่องผู้หญิงคนนี้ให้กับดาร์กได้ฟังเขาจึงบอกกับดาร์กไปว่าหญิงชราคนนี้ต้องเป็นหญิงชราที่สะกดรอยตามชาร์กอยู่แน่นอนเขาเพิ่งเห็นเธอที่หน้าต่างและเธอต้องการให้เขานั้นปล่อยให้เธอนั้นเข้ามาหน้าตาของเธอนั้นน่ากลัวมากๆและเชสเตอร์นั้นคิดว่าเธอนั้นมาจากป่า แต่เหมือนว่าดาร์กนั้นจะไม่สนใจในสิ่งที่เชสเตอร์พูดแม้ว่าเขาจะพยายามเตือนว่าให้รีบออกจากบ้านหลังนี้เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นดาร์กบอกกับเชสเตอร์ว่าฟังนะฉันไม่สนใจเรื่องป่านั่นวันนี้ทั้งวันเขาต้องเจอกับชาร์กและพฤติกรรมอันแย่ๆของชาร์กถ้าเรื่องนั้นไม่สำคัญเราก็นอนกันดีกว่าและค่อยไปจัดการชาร์กในตอนเช้าหลังจากนั้นดาร์กเขาก็เข้านอนโดยไม่สนใจคำเตือนที่เชสเตอร์นั้นพูดเลยสักนิดเดียวและเชสเตอร์ก็เข้านอนตามที่ดาร์กนั้นแนะนำในขณะที่เขาหลับกันในตอนตีสองกล้องที่ถูกติดไว้ตามห้องต่างๆก็ได้ถ่ายในห้องที่เชสเตอร์นั้นเจอกับผู้หญิงคนนั้นเธอพยายามงัดหน้าต่างเข้ามาแล้วก็ปีนเข้ามาและเดินเข้าไปในบ้านซึ่งขณะนั้นเองมือสีดำนั่นก็ค่อยๆปีนเข้ามาตามหญิงสาวคนนั้นซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอก็เดินเข้ามาในห้องที่เชสเตอร์แล้วก็ดาร์กกำลังนอนอยู่แต่จู่ๆมือดำนั่นก็มาโอบร่างของเธอแล้วก็ดึงเธอออกไป เรื่องราวตัดมาในตอนตีสามซึ่งขณะนั้นเองกล้องที่ติดไว้ในห้องก็ได้ถ่ายติดในตอนที่มือสีดำยื่นเข้าไปในผ้าห่มและในตรงที่เชสเตอร์กำลังนอนอยู่เชสเตอร์เขาตื่นมาในตอนกลางดึกและพูดกับดาร์กว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ขาของเขาเขาจึงกดเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายไปตรงขาของตัวเองและเขาก็ได้เห็นมือสีดำมาจับที่ขาของเขาซึ่งก็ทำให้เชสเตอร์นั้นตกใจเป็นอย่างมากเขาร้องด้วยความหวาดกลัวหลังจากนั้นร่างของเชสเตอร์ก็ถูกดึงออกไปจากห้องซึ่งดาร์กก็วิ่งตามเชสเตอร์ออกมาสิ่งที่เขาได้เห็นคือร่างของตัวประหลาดและมือยาวสีดำจับร่างของเชสเตอร์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาดาร์กเขาจึงเข้าไปกระชากคอเสื้อของเชสเตอร์และดึงออกมาจากปีศาจนั่นแล้วก็เอาตู้มาปิดทางไว้ไม่ให้มันเข้ามาได้ซึ่งไอตัวประหลาดนั้นมันก็พยายามจะฝ่าเข้ามาแต่ก็ไม่สามารถตามทั้งสองคนนั้นได้ทันเชสเตอร์กับดาร์กวิ่งออกนอกประตูบ้านไปพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนและไม่รู้ว่าไอตัวประหลาดนั่นมันคือใครกันแน่พวกเขาคิดเพียงแค่ว่าตอนนี้พวกเขาจะรีบวิ่งกลับไปที่รถแล้วก็จะกลับไปที่บ้านเพื่อไปเช็คอีเมลอีกทีหนึ่งว่าอีเมลที่เขาได้มันเป็นอีเมลที่เขาได้รับจากโอลิเวียจริงหรือไม่หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่รถแล้วก็ขับรถกลับไปที่บ้านเมื่อเขานั้นไปเช็คอีเมลที่ได้รับจากโอลิเวียมันกลับกลายเป็นว่าอีเมลนั่นไม่มีอยู่จริงและเขาก็ไม่เคยได้รับมันและเรื่องราวดาร์กและเชสเตอร์ใน อี พี นี้ก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปแบบสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสร้างขึ้นมานะครับถ้าจะหาความจริงหรือหาเหตุผลกับมันเนี่ยก็คงจะไม่มีนะก็คงดูเพียงแค่ความสนุกแล้วก็ความสยองเท่านั้นนะครับเรื่องราวเนี่ยพยายามจะสร้างขึ้นมาถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่รู้สึกผิดปกตินอกบ้านของตัวเองนะครับผมเขามีชื่อว่าชาร์กชาร์กเนี่ยเขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งนะครับผมพยายามจะเข้ามาในบ้านของเขาเขาจึงแกล้งส่งอีเมลเนี่ยไปให้กับเชสเตอร์แล้วก็ดาร์กเพราะว่าเขาเคยเห็นคลิปของสองคนนี้นะครับผมที่ไปตามบ้านของหญิงสาวต่างๆเขาคิดว่าถ้าเขาเนี่ยไม่แกล้งปลอมเป็นโอลิเวียทางดาร์กแล้วก็เชสเตอร์อาจจะไม่มาที่บ้านของเขานะครับเขาจึงแกล้งปลอมเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างที่เซ็กซี่มากๆหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขามาที่บ้านเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับดาร์กแล้วก็เชสเตอร์ได้ฟังพวกเขาทั้งสองคนเมื่อติดกล้องภายในบ้านก็เริ่มได้เห็นอะไรผิดปกตินะครับผมคือหญิงสาวแก่ๆพยายามจะขอเข้ามาในบ้านและนอกเหนือจากนั้น มันมีดวงวิญญาณคล้ายๆเป็นปีศาจดำๆนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวยาวๆมือยาวๆนะครับเหมือนมาพยายามเอาตัวของเธอไปซึ่งผมคิดว่าหญิงสาวคนนี้นะครับผมเธออาจจะสติเสียไปแล้วหลังจากการที่ถูกผีเนี่ยพยายามเอาไปอยู่ด้วยการที่เธอพยายามจะเข้ามาในบ้านเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอต้องการขอความช่วยเหลือหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถหนีไอปีศาจตัวนี้พ้นนะครับผมจนดาร์คและเชสเตอร์ต้องมาเจอกับไอปีศาจตัวนี้ด้วยสุดท้ายเขาก็เลยกลับไปเช็คเมลอีกทีหนึ่งว่าเขาได้รับจากโอลิเวียจีหรือไม่แต่กลับไม่ได้รับนะครับไม่แน่ใจว่าทางเจ้าของคลิปเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวลึกลับที่อีเมลมันหายไปเองเพราะว่าจริงๆแล้วช้าเขาเป็นคนส่งมาจริงๆนะแต่แค่ตัวคลิปเนี่ยไม่ได้สรุปเฉยๆนะครับผมว่าสรุปแล้วไอ้ปีศาจในป่านั้นมันคืออะไรและหญิงสาวนั้นคืออะไรกันแน่ก็ทุกคนก็ลองตีความแล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่าพวกคุณเนี่ยเข้าใจว่ายังไงกันนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ